สวัสดีครับ
รู้สึกเป็นนักท่องเที่ยวมาก
วันนี้เราไม่ได้ถ่าย นานมาก น่าจะแบบเดือนหนึ่งอะ ตอนนี้เราอยู่ที่ย่านไหน
เดี๋ยว สันป่าข่อย เดี๋ยวเราจะเดินเล่น
ครับ พาคุณผู้ชม ดู โซนนิ่งนี้นะกันนะ
ไหนๆเราก็มาธุระแถวนี้แล้วก็มาทำงานด้วยก็เลยคิดว่าจะเดิน เก็บภาพอะไรสักหน่อย ลืมตาไม่ค่อยขึ้น คุณผู้ชมจะคิดว่าดิฉันหลับหรือเปล่าแดดแรงมากนะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะลองไปเดิน
เราเรามาย่านนี้เพราะอะไรเนาะมาทำงานแล้วก็
มาทำงาน คือปกติมากินกาแฟอยู่แล้ว แต่ว่าวันนี้มาทำงานด้วยก็เลยจะจะเดิน ปกติไม่เดินนะเพราะร้อน
แต่ว่าก็ถ่ายเท่าที่ถ่ายได้เนาะอาจจะไม่ไกลมากเนาะ เราเราอยู่ตรงหน้าร้านละมุนโฮคาเฟ่ครับ
ตึกตรงนี้คืออาคารอนุสารณ์มันเป็นอาคารอนุรักษ์อาคารโบราณอะไรเงี้ย แล้วก็เจ้าของเขา renovate ให้เป็นเหมือน ห้องเช่า complex อะไรเงี้ย
ห้องเช่าโอเค
แต่ตรูห้องเช่ามีรองเท้าสองคู่เคียงกัน
เขาเรียกว่าช็อปน่ารักน่ารักทั้งเส้นเลยเนาะ
เออ
เดี๋ยวเราเรา
นั่นแหละ
insert ให้ดู ไม่ใช่ insert ดิพาไปดู
เดินดูตรงนี้ก่อนก็ได้นะ
อ่าเดินตรงนี้อ่ะ
เออ
พี่กวางก็ถ่วงงานไปอ่ะ
ก็เนี่ยเขาจะแบ่งซอยย่อยๆใช่ป่ะ แล้วก็มีร้าน อย่างตรงเนี้ย ก็เป็นร้านขายผ้าเมือง พี่คนนี้เขาเขาทำชุดให้ละครหลายเรื่องนะ ละครที่มันเกี่ยวกับภาคเหนืออะไรเงี้ย
ฮะ
เออ แบบเขาเป็นคนทำ costume ให้ อุ้ยอันนี้ร้านไอติม
เนินนี้ก็น่ารักนะ
แล้วก็อันนี้กำลังเปิดใหม่
อันนี้ก็ร้านใหม่ เร็วๆนี้
อันนี้ขายงานอาร์ตหรือเปล่า มีลาบูบูด้วย
นี่แทททูอะ
อ๋อเหรอ
อ่า เป็นสตูดิโอไงเหมือนร้านเราไง
แล้วก็อันนี้ราเมง ทาโร่ราเมง
ก็มีให้เช่านะยังไม่มีคนเช่า
อ่า แล้วก็
ร้านอาหารญี่ปุ่น หรือเปล่าไม่ใช่ไม่ใช่
ชูครีม
อ่า อนุสารณ์ Select
อ๋อ อุ้ยชูครีมน่ากินมาก
Nou, je hebt hier wel meer muggen, denk ik.
อ๋อ เหมือนในนี้มันจะมีหลายๆ หลายๆอันมั้ง
อ๋อเข้าไปตรงนี้เนาะลองเข้าไปไหม ลองเข้าไปไหมเราไปทะลุ เดินเข้าไปไหม
เหลืออยู่สองก้อน
อ๋อแล้วมันก็ทะลุนี่ไงมีอาคาร
อ๋อ คือ คือเมื่อก่อนมันก็มีแค่แค่ฝั่งนั้นแค่ไม่กี่ร้าน แล้วก็มีร้านข้างหลัง แต่เขาน่าจะค่อยๆทำเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เปิดให้ให้คนเช่าข้างบนก็ด้วย
นี่มันก็มีแบบอุ้ยอันแบบ
จริงๆตัวอาคารนี้มันเป็นอาคารโบราณเนาะ
สวยเนาะ
ซึ่งประวัติเนี่ยมันมีลิงก์ให้อ่านเยอะแยะ เราไม่เล่าแล้วกันเดี๋ยวพูดผิดนะ แต่เขานะเขาเป็นต้นตระกูลนะ นิมันเหมินอะ หลวงอนุสารสุนทรอย่า
อืม อืม เธอจะถ่ายรูปไว้ด้วยไหม reference อ่ะ
จริงด้วยฉันมาทำงานนี่
<laughs> ก็ระหว่างที่ความก็หา ที่ถ่ายรูปเราก็ดูบรรยากาศ ของที่นี่ Building A ฮะ ขึ้นไปข้างบน อ๋อ นี่เป็นที่เก็บแบบเรือ มีห้องน้ำ ตรงนี้เหมือนเขาตั้งใจเป็นโถงใหญ่เลยนะ โซนนั่งเล่นนู่นนั่นนี่ อ๋อ ตรงนี้ไง
โอ้แมงวันจะต้องตอมกล้องตลอดเวลา
อันนี้ไม่ได้ตัดนะ อาจจะต้อง เขาเรียกว่าอะไร พูดอะไรก็จะอยู่ใน
จะไม่ตัดเหรอ
ไม่ตัดขี้เกียจ
ก็ เดี๋ยวนะ อันนี้นะอะไรทำไมมีเรือด้วย เขาอยู่ชมรมพายเรือเหรอ อ้าว
ก็ตรงนี้ใกล้น้ำปิงนะ
แล้วก็นี่อะไรน่าจะเป็นของเก่าเขา ถ่ายรูปได้ด้วยเหรอ
รางวัลประเพณีเจ้าพระยาอ๋อแข่งขันเรือ
อ๋อมีห้องน้ำตรงนี้
อืมทอยเล็ตอยู่ตรงนี้
ก็แปลว่าในเวิร์กเนี้ยมีสองห้องน้ำ
ครับ
มีตรงนี้และตรงนู้นเพราะว่ามันมันมีร้านเยอะมากมันมันจะมีห้องน้ำแค่ที่เดียวไม่คงไม่ไหวนะ
ใช่ ทะลุกันนะ อ่า อ่าเรามาโผล่ตรงนี้อ่ะมีรถไฟหัวจักรรถไฟเก่า
ความเขาเป็นเมื่อก่อนเขาเป็นอะไรโกดังโรงสีเก็บของอะไรเนาะ
ลงสี อ่า
ก็เลยมีของเยอะ แล้วเขาก็ใช้พื้นที่ให้กลายเป็น เป็นเวิร์กที่ใหม่อะไรเงี้ย
อืม เป็นร้านต่างๆเลยนะ
ใช่
นี่ไม่มีความรู้นะอย่าด่าเรามาเยอะนะ
ไม่แล้วก็เมื่อก่อนเมื่อก่อนมีไม่กี่ที่มีร้านกาแฟข้างบนนี้ป่ะ แล้วก็นี่เขาน่าจะทำเพิ่ม
อ๋อมีร้านกาแฟ ก็ถือว่ามาฟิล์มบรรยากาศนะ
อันนี้ร้านดอกไม้น่ารักเนาะ
มีที่จอดรถเยอะอยู่นะแต่ต้องมาใช้เขาเรียกว่า
แก้วตาดวงใจนี่คืออะไรเนี่ย
เขาเรียกว่า ก็ต้องมา มาเที่ยวที่นี่จริงๆแล้วจะจอดรถได้
มีมีร้านอาหาร หรือว่ากลางคืนเป็นร้านเหล้าก่อนเธอว่า
ความรู้น้อยมากครับคุณผู้ชม
มีร้านลาบมีร้านลาบตรง
เอาเป็นว่าถ่ายบรรยากาศแล้วกัน
มาบูนี่ร้านอะไรเนี่ย Art and Workshop ว่ะ
ตรง ตรงนู้นคือวิถีลาบนะ อาคารน้อยๆ เออเขาทำหน้าร้านน่ารักนะพี่บัง
เนาะ
อ่าเราจะทะลุไปเหมือนเดิมนะ โอ้ยนี่ก็มีอีกช็อปหนึ่ง ก็ยังไม่เสร็จ โอเค เดี๋ยวเราเดินทะลุตรงนี้ออกไปอีกทีหรือว่าไปทางนี้
อืม
ไป this way ไหม
อืม ก็ได้
ป่ะ
เจอคุณลุง ลุงบอกว่าเราทำตัวมีพิรุธหรือเปล่า
เราจอดรถในที่เขาแต่ว่าเรากินกาแฟก่อนละ ที่ร้านเมื่อกี้
คือมันคงมีหลายคนที่มาจอดแล้วไปที่อื่นอ่ะ เขาก็จะต้องเช็คทุกครั้งที่แบบ
ฮะ
กินร้านไหนจ๊ะ มาจอดตรงนี้อะไร แต่เราก็กินตรงนี้จริงๆนะ
ตรงนี้เมื่อก่อนเป็นร้านเครื่องมือเนาะตอนนี้เป็นบาร์ไปละ ไม่ใช่ร้านเครื่องมือดิเป็นที่ซ่อม something ในห้องเครื่องมือ
ครอบครัวถ้ามีอะไรก็ถามสิ ติดต่อสอบถาม
ไม่ไม่ไม่อันนี้คืออันเก่าละ
ก็เป็นห้องเครื่องมือ
อ๋อ
อ๋อ
เนี่ยนี่คือคุณลุงบอกว่าเมื่อก่อนเป็นห้องเครื่องมือ
ถามเปิ้ลแหละเออ
เครื่องมือนี่ก็
เครื่องมือช่างนะครับ
ฮะ
เครื่องมือช่างเครื่องมือต่างๆ
ครับเครื่องมือช่างของแต่ก่อนนี่ที่ซ่อมรถ
อ๋อ
อ๋อครับ
โอ้แมวดำ
อุ้ยมีแมวดำ
ซ่อมอู่ซ่อมรถทำหมดเลยถ้าที่โล่งๆที่ว่างเป็นก็เป็นโรงกลึง
ลงกึง
อ๋อลงกลึงครับในอดีตนะ
อ๋อ
แล้วก็ที่นี่เป็นห้องเกียร์เข้าเวียง
อ่า ลุงอยู่นี่เมินเลยครับ
ครับ
กี่ปีแล้ว
หาผมนับได้ละ
นับได้ <laughs> น่าจะเกินก่อนผมเกิดอีกอะ นี่ก็รถโบราณ
เกียร์เข้าเวียง
ฮะ
อ๋อ
เข้าได้กะ
แล้วก็ที่เป็นนั่น
เป็นข้อเวียงข้อเวียงเป็นศัพท์เทคนิคศัพท์เทคนิค
อ๋อ
ของรถยนต์
รถกันเนี่ยครับอ่าถือว่า
อ๋ออ๋อ
เกียร์เข้าเวียงแล้วก็
จุดซ่อม
เสื้อส่ง
ซ่อมบำรุง เครื่องจักรหนักเอาอย่างนี้ดีกว่า
อ๋อ
แต่ตอนนี้ได้ เปลี่ยนพื้นที่เป็นคาเฟ่คาเฟ่เป็นหลัก
อ๋อ
กับที่จอดรถแล้วก็ ลานตรงนี้จะเป็น market
อ่า
อีเวนต์ต่างๆก็จะมาจัดตรงนี้
แม่น อืม
ข่วงข่วง ขอบคุณครับ อ่าตรงนี้เป็นร้านลาบ อ่าเดี๋ยวเราจะเดินผ่านร้าน
อ่า
ของสยามและดอกไม้ทุกดอกของสยาม
ลาบ อ๋อ
อ๋อ
ต้นของหลวงสารพีแล้วก็มาเป็นของ
เขาจะไปตั้งใด
เราจะไปเราจะไป
อ๋อ
this way ก็ได้หรือว่าออก this way ก็ได้
ออกนี่ปะ
อ่า คุณว่าเก่าแก่มาก
เขาเขามีกาดนี่เหรอเนี่ย สันป่าข่อยสตรีทมาร์เก็ต
อ๋อขันซัมเบอร์คอย Street Market
นี่นะ
แต่เราไม่ได้มาวันที่เขามีนะ
ทุกๆวันอาทิตย์แรกของเดือน เราเราไม่มาเพราะอะไร ลูกขวาย
ใหญ่ใหญ่
นะคะ เพราะว่าบ่ายโมงนี่ก็คืออะไรเพิ่งจะอาบน้ำเสร็จ
เราตั้งใจจะมาอยู่
แล้วก็อันนี้วันอาทิตย์แรกใช่ไหมแล้วมันบอกว่าอาทิตย์ที่สองจะเป็น
ฮะ
Expat Night Market สำหรับคนที่ไหน อ่ะ มึงบอกลูกลูกขวายมันก่อน
X expat
มึงมาเลย
expat
Expat Night
แปลว่า
ชื่อเต็มมันคือ X X ไอ้อย่างพูดเดี๋ยวขอใส่อันคำจริงตั้งรูปนะ มันหมายถึงแบบพวกคนเกษียณที่ที่มาจากประเทศอื่นอะฝรั่งเท่าอย่างเงี้ยแต่ต่อไปอย่างก็ไม่ดีแต่หมายความว่ามันเป็นชุมชนของคนต่างชาติที่ย้ายถิ่นฐานมาอยู่ต่างประเทศ
อ๋อ อ่า วันนี้ให้ข้อมูลนะผมไม่ได้ให้ข้อมูลนะ
เออ
อาจจะไม่ตรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณคุณผู้ชมอย่าด่าแล้วกันนะ
เออ ก็ไปเปิดดีกับคนเดียวนะดิฉันจะพูดผิดก็ได้
เออข้างข้างบนชั้นสองเป็น Royal Orchid Collection
เอาเคยอู้แล้วปะ
อ่าในคลิปนี้บางคนเขาเพิ่งดูคลิปนี้ไง
อ๋อ
ก็จะเป็นที่แบบจิวเวลรี่ ก็บริษัทใหญ่อยู่นะเนี่ย นี่เรามาโผล่
ที่เดิม
ที่เดิม ที่เราฟิล์มเมื่อกี้ วนๆกันอยู่ตรงนี้คุณผู้ชม
เราจะเดินไปดูฝั่งนู้นสักหน่อย
อ่า
ซาลาเปานี้ไม่ทันละมั้งป่านนี้แล้วเนี่ย
ตอนนี้เป็นเวลา บ่ายสองเนาะ
สามโมงกว่าแล้ว
เอาเหรอ
ปกติถ้าสองโมงนิดๆก็หมดแล้วมั้งแล้วยิ่งวันนี้เสาร์อาทิตย์ด้วย
เนี่ยร้านวิถีลาบอยู่ตรงนั้นนะ นี่ก็เป็นร้านอะไหล่รถ
เออเออถ่ายรูป
วิถีลาบ อันนี้เรียกว่า เส้นเจริญเมือง ผมก็เพิ่งมารู้ทีหลังเนี่ยแหละว่าถนน เส้นนี้เรียกว่าถนนเจริญเมือง ฝั่งนี้ฝั่งนี้คือน้ำปิงนะ อ่า เราจะมาฝั่งนี้ เดี๋ยวเดินไปเรื่อยๆ มีร้านก๋วยเตี๋ยวเรือ อ่าส่วนใหญ่ก็เป็นอาคารเก่าอยู่นะเขาก็มา ใช้พื้นที่เนาะ
หันก่อซาลาเปาปิดไปละ
อ่าสวยเลยไม่ได้กินเลย ฝั่งนู้นก็เป็นอาคารพาณิชย์เก่าแต่ว่าก็เอามาทำใหม่
อืม
สังเกตว่ามันยังจะเป็นพื้นที่ที่ขายอะไหล่ยนต์เนาะเราเคยพูดไปในคลิปก่อนแล้วไปหาดูได้แต่อันนี้ก็จะมารีแคปเนาะฝั่งนี้เมื่อก่อนมันเป็นใกล้สถานีรถไฟมันก็จะเป็น ที่ที่เครื่องจักรหนัก เพราะว่าขนมาทางรถไฟสบายกว่าครับ
อ๋อ
ใครอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติม ไปดูคลิปนั้น
เขาบอกว่ามันเป็นตัวแทนของ
อย่าเดินเร็ว
ยุคสมัยใหม่ ของจังหวัดเพราะว่ามันคือการมาถึงของ
อ่ามีชั้นด้วยเดี๋ยว
ขนส่งแบบใหม่
ฮะ
แล้วก็ความเป็นอุตสาหกรรม
ใช่
อ่าเขาว่านะอ่านมา
แต่ตอนนี้มันก็ไม่เป็นอุตสาหกรรมละ ก็เปลี่ยนไป
ก็หมายถึงว่ามันมันเป็นจุดเริ่มต้นของ โลกอุตสาหกรรมที่เข้ามาใน เชียงใหม่
ตอนนี้ก็
นี่ไงอันนี้ก็เป็นร้านที่ร้านกาแฟที่ดัง
อ๋อเดี๋ยวแพนไป
ลิ้มศักดากุลโฟลคอฟฟี่บาร์นี่เหรอเขาจะกินก็
อ่า เรามาเดินผ่านนะ
เราก็เพิ่งกินมานี่
โอ้ยคนเยอะนะ เนี่ยร้านพี่คนนี้ทำ ลิ้มศักดาคุณ
ปีนี้จะถ่ายรูปแล้วเปิ้นอาจจะรู้สึกว่า บ่อยากได้เราเป็น background เปิ้นก็เลย ย้างแต่ว่าเราก็จะถ่ายร้านเหมือนกัน
เราไม่เราก็ปล่อยจอยนักท่องเที่ยวท่านหนึ่ง นึกว่าเป็นทัวร์จีนแล้วกัน ร้านโฟลเนี่ยนะ ร้านนี้
เนี่ยใดดีนะ
ซื้อนี่
ที่จะมาติดน้องและน้องจะมาติดฉัน
เดี๋ยวเราเดินไปอีก มีรสนิยม
ไปดีกว่า
นี่ก็เป็นคาเฟ่เราเคยมาครั้งหนึ่งเนาะสองครั้ง แต่ตอนนี้เป็นเป็นรสนิยมละเมื่อก่อนเป็น โทเมโต้ something
มันน่าจะเจ้าเดียวกันกะ
นี่ไงร้านคันคาเฟ่ร้านใหม่ฮะ ร้านที่วัยรุ่นกำลังมากำลังเป็นที่นิยมฝั่งนู้นนะ สังเกตว่าจะมี นั่นแหละ teenager วันที่เรามาถ่ายทำเป็นวันเสาร์นะฮะ ผมคิดว่า
ไหนอ๋อ
เรายังเห็นร่องรอยของร้าน เกี่ยวกับอะไหล่ยนต์ เครื่องกลึงเครื่องโมต่างๆ อ่า ตรงนี้ก็เป็นสี่แยก อ่ามีร้านแบบคาเฟ่ เก๋ๆ อันนี้เป็นร้าน คนที่เป็นศิลปินท่านหนึ่งเคยมาเที่ยวร้านเราด้วยอ่า
อ๋อแล้วยีสต์นั่นเป็นขายยีสต์กะ ยีสต์แวร์เฮาส์น่ะ
มันเป็นเหมือนแบบ ขายแบบเสื้อผ้าวัยรุ่นอ่ะแต่ว่าตั้งใจล้อกับโบราณสไตล์
ก็อุตส่าห์นึกว่าจะไปซื้อยีสต์แฝงขนมปัง
อ่า
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ก็น่าสนใจแต่เราตอนรอคนไม่เยอะเท่าไหร่ค่อยไปแล้วกัน
เออตอนนี้ยังไม่สู้
อันนี้ก็เป็นอาคารไม้หลังเดียว ไม่ใช่หลังเดียวดิที่ยังมีอยู่นะ
ค่อนข้างจะวุ่นวายทีเดียวจอแจเอ้าไปแหละเชิญค่ะเชิญค่ะ
อ่ามาเจอธนาคาร กรุงไทย
ก็
ไปไปเส้นนี้ถ้าเลี้ยวขวาก็จะเป็นกาดสัมมาข่อยเนาะ
อ่าเดินไปดูสักหน่อย
อ่า ไปเดิน นี่เขาจอดบนนี้ได้ด้วย
อืมจะจอดอะใครจะทำไม
นี่ ในฟองดูนี้ต้องลบด้วยอะไรนะ
ใช้ตัดต่อรูปเอา
เทศกิจอ่ะต้องเอาอะไรนะมาลบอ่ะ
อ่าตรงนี้เป็นกราฟ
Photoshop อ่าสี่แยกใหญ่ ตรงข้ามไม่รู้เห็นป่ะนะตรงนู้นนะครับเป็นร้านกราฟก็เป็นกาแฟเหมือนกัน
อ่า
ก็เป็นอาคารพาณิชย์โบราณ ฝั่งนี้ก็มีอีกร้านหนึ่งพี่บาง ร้านกาแฟ เดี๋ยวเราจะต้องถาม ว่าอยู่จะไปทางนู้นหรือว่าไปทางขวามือ
จะเข้าไปดูกาด
โอเค
สักหน่อย
เดี๋ยวจะไปตลาดก็ไปไปเส้นนี้เนาะหรือว่าตรงไป
อ่า เออไปทางเพศนี่จอเจ
ไปเส้นนี้
อุ้ยแต่เห็นสะดุด อันนี้อะไรเอ่ย Coffee Wine Donut
เอออันนี้ก็สวย
Draft Beer
อันนี้ก็ดูสวยเนาะ เหมือนร้านแบบเกาหลีสไตล์ เออร้านละ ก็มีคาเฟ่ซ่อนอยู่กับร้านอะไหล่ยนต์
แต่เขาเปิดใช่ไหม
<laughs> ก็เปิดก็มี
คือไอเหล็กดัดมันลงมาหน่อยนึงก็เลยสงสัยว่าเขาเปิดหรือเขาปิด เปิดแหละ
I don't know ครับ
เออ
จริงๆเวลามาเส้นนี้ถ้า เออเราหันหน้ามากล้องมาดิ คุยกับคุณผู้ชมบ้าง
อืม
มาเส้นนี้แล้วหาที่จอดรถอ่ะให้จอดในวัดได้นะครับก็จ่ายค่าบำรุงวัดยี่สิบบาทอะไร
แต่ถ้าโชคร้ายก็จะเต็ม
ก็เป็นทางเลือกแล้วกัน
อืม
แต่ฝั่งนี้เป็นตลาดนะฮะ ทางเข้าตลาดอยู่ตรงนี้ เข้าไปทางนี้อันนี้มันน่าจะเป็นข้างหลังแต่เข้าได้เข้าได้ทะลุ
อืม
ตรงข้างหน้าเป็นค่ายกามิละ มีคุณลุงปั่นสามล้อรถถีบโอ้นี่เป็นภาพประวัติศาสตร์จริง
โอ้
คุณลุงก็ติดกล้องผมหน่อยนะ
ขึ้นบ่
น้องเดียวท่านหนึ่ง
เงียบสงบ
นี่วัดสัมปะคอยนะมาจอดรถตรงวัดสัมปะคอยได้ ปกติเรามากินกาแฟร้านอ่านร้านเพื่อนอ่ะก็จะมาจอดที่นี่แล้วก็เดินไป
อืม
ข้างในก็ กว้างอยู่ มีข้าวขาหมูนะ มีร้านแดงโอชา ร้านทองโอเอะ
ชื่อคล้ายๆกัน
ร้านตัดผม
แถวนี้จะยังเป็นร้านแบบ
มัน
ร้านเดิมอยู่เนาะ
โบราณสไตล์
เขายังไม่ขาย
ไม่ไม่ได้ตั้งใจโบราณสไตล์คือโบราณอย่างเดียว
คือเออ ร้านมันเก่าไปตามวัยอะนะ
ขนมจีนสันปะข่อยก็อยู่ตรงนี้เนาะแต่ไม่รู้ว่าตลาดไหนนะ ไม่เคยมากิน
ไม่เคยมากิน แต่ที่เขาชอบมากินกันก็คงแถวเนี้ยมั้ง
ครับ อันนี้ค่ายทหารเนาะ ก็
แล้วก็ตลาด
ตรงไปก็เป็นตลาดนะตลาดตรงนี้เราไม่เดินมาแล้วเนาะมัน
อ่า อืม
มันไม่ได้เราไม่ได้ตั้งใจไป
อ่ะ ถ่ายตรงนี้หน่อยแล้ว
ก็ให้ดูบรรยากาศนะครับ สำหรับวันนี้ก็ ลาไปก่อนเนาะ
อืม
เดี๋ยวถ้ามีเวลาว่างไปถ่ายเส้นไหนก็จะถ่ายมาอีกนะครับ
ก็เดินดูคือตรงถนนเส้นหลักอ่ะ มันก็มีความ ความเป็นเมืองมากขึ้น มันก็ถูก ถูกซื้อถูกเปลี่ยนกิจการเป็นร้านเป็นคาเฟ่เป็นนั่นเป็นนี่ตามตามภาษาเมืองที่มัน เปลี่ยนมานะเออ
อ่าเปลี่ยนด้วยแล้วก็ คือมันเราเคยพูดในคลิปก่อนว่าแบบ อ่าที่ในเมืองอ่ะมันเริ่มแพงแล้วก็ร้านพวกนี้มันก็ไม่ได้มี
อืม คือผู้ประกอบการเขาก็หาที่ใหม่นั่นแหละ
ใช่ใช่มันก็
ที่จะแบบอันนี้แล้วก็
ค่าเช่ามันสูงอ่ะอย่างนิมมานก็ไม่ไหวเนาะเขาก็เลยมาหา
ใช่
ย่านต่างๆมีเข้าเข้าก่อนไปย่านอะไรนะ
มา ช้างม่อย
ช้างม้อยไปละ
เออ
อันสันมะข่อยก็เป็นอีกย่านรองๆลงมาที่ก็คาเฟ่ก็เกิด
ก็ก็ถัดมามันก็เริ่มมีอะไรเกิดขึ้นเยอะแล้ว ถ้าเลยไปตรงนี้อีกก็จะมีอีกนะ ก็จะกลายเป็นร้านร้านเหล้าร้านอะไรเยอะละ
อ๋อเออเป็นร้านเราแต่วันนี้เราไม่ได้ไปเพราะว่า
แต่เหมือนคาเฟ่มันจะอยู่ถึงแค่เนี้ยถึงแค่สี่แยกเนี่ย ความเป็นคาเฟ่ชิคชิคอะนะ
อ่าอ่า ใช่ใช่เพราะ
แต่ถ้าเลยไปฝั่งนู้นอะมันจะไม่ค่อยแล้วนะ
เลย เลยไปฝั่งนู้นจะถนนกว้างขึ้นนะ
เออ แต่ว่า
กว้างขึ้นแต่ว่ามัน
ไอ้ตึกแถวข้างๆอะมันจะกลายเป็นเป็นผับ
อ่าอ่า
เป็นอะไร
เดี๋ยวถ้ามีมีโอกาสครั้งต่อไปอาจจะ
ไม่ไม่ไม่แน่ใจอาจจะมีร้านกาแฟก็ได้แต่หมายความว่า feel เวลาถามว่านึกถึงร้านกาแฟจะนึกถึงจะนึกออกแค่ตรงเนี้ยแค่ก่อนสี่แยกเนี้ย
อืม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 
พอเลยไปมันจะ วันนั้นน้องพามากินมันก็จะเป็นร้านหมูจุ่มเป็นบาร์เป็นเหล้าเป็นนั่นเป็นนี่เนาะ
อืมอืมอืมแล้วก็เป็นโรงเรียนไปเลย
หรือไม่งั้นก็เป็นห้องแถวแบบร้านบะหมี่ร้านนั่นร้านนี่ไปเลย แต่ถ้าร้านกาแฟจะมีอีกก็คือเลี้ยวไปแล้วตรงสถานีรถไฟอ่ะ
อ่า
เอ อ
เราไปบ่อย โอเควันนี้หอมปากหอมคอ
ก็ นั่นแหละพะอืมดูเมืองดูย่าน เออว่า อ่า ตึกเก่าก็ ก็ยังมีอยู่ผู้ประกอบการเดิมก็ยัง
อ่าลาคุณผู้ชมไป
อยู่นะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะตัดแห้งห้วนไป
อุ้ย นั่นผู้พันแซนเดอร์หรือเปล่า
อ่า รถรถโบราณสไตล์
เออ
โอเคครับเจอกันคลิปต่อไปครับเรากลับมาแล้ว
ค่ะ
เมื่อเรา ว่าง
ใช่
บายเจอกันคลิปต่อไปครับ จบที่วัด